สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนุคุณอีกแล้วครับ คลิปนี้พ่อนุคุณเซตต้มปลาลาบปลากินครับ กินแซ่บๆนะครับเนาะ ก่อนลาบปลาก็ต้องไปหาปลาก่อนครับพี่น้องพ่อนุคุณก็เอาบรรยากาศ หาปลามาฝากครับ ทีแรกพ่อนุคุณกับหมู่ว่าจะว่านแหครับว่านแหลงเบ็ดเอาครับพี่น้อง พ่อเจ้าของปลามาครับ พ่อเพิ่นว่าบ่ได้กินหรอกครับเนาะเฮ็ดมาเบิดทุกวิธีแล้วว่าซั่น เพราะว่าน้ำมันเลิกพร้อมแล้วล่ะครับเนาะ เลิกเกือบสามถึงสี่เมตรครับพี่น้อง ปลาสานี่ฉลาดครับ <laughs> พอเลยจะพาเฮ็ดวิธีนี้นะครับเนาะนะครับ มาชมเบื้องบรรยากาศกันครับเนาะ ว่าปลาสิได้น้อยได้หลายขนาดไหนครับ วานเลนมาปะนะ แต่ วานลงเดินนี่เลยเนาะ <laughs> ปลาขี้โกงปลาสานี่ปลาขี้โกง ต้องใส่สูตรนี้ครับ คุณคุณสิวานอาหารครับ
งานจะบอกเก้านะเนี่ย
เบ็ดก็บ่กินครับ ต้องใช้วิธีนี้ หือ โอ้เริ่มละเริ่มละมาละมาละ
ตัวใหญ่เลย
ปลาปลานวลจันทร์ปลาตะเพียน มีปลาตะเพียนโอ้ ปลาตะเพียนปลา ไปกับปลาแรดบ่ มาเมืองกันครับพี่น้องโอ้มันบอดครับ ว่าสิถึกปลาอย่างครับ น้ำเลิกตึกแห่ก็บ่ได้ สามเมตร พอเพิ่นจะ ขยายเอาด่างครับดึงเสียกเอาด่างไปดักมัน
จะตั้งจะตั้งกล้องไว้มุมนั้นเลยจะลงมาจับ
จับสร้อยป่ะ จับกล้องสร้อยก่อนโอ้ยจับด่างสร้อย ผมไล่ตีนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะเกาะ
มึงเนี่ย ห้องไหนเกาะวะ ก่อนนัว อันนี้อันนี้ว่านี่
ปล่อยนี่ครึ่งปล่อยครึ่ง
ลูกเกาะกัน ลูกเกาะกันเนี่ยมันเกาะกัน
พอหน่อยๆนะ
เนี่ยเนี่ยดึงขาดปะ อืมนั่น
พอไปดึงไป
ดึงไปพี่
เลยที่นี่ วางลง ดึงไปดึงไป
ตำน้ำดึงไปแล้วตำน้ำเนี่ย
ดึงไปต้มนี่นี่ มันได้ครึ่งแล้ว
เฮ้ย จะไปใส่รอด
วางลงวางลง
สิไปใส่ไปนะฮอดแล้วบัดนะ จุแล้วไป จุไป
แกะลงกันดอกแกะจะวางลง
ตำบ่ ตำแล้วบ่อู้ เอา โอ้ ป้าพวกนี้ใกล้ๆเห็นไหม
พ่อพ่อขยับไป
โอ้ฝั่งนี้ย้อนแสง
ดึงไปอีก
ไปฝั่งนั้นก่อน
ขึ้นรถไปยัง มันเต็มเรียบ
ปิดไปแล้วเตี้ย บ้า
เอาให้เอายกขึ้นมาเลย
เนี่ย
เดี๋ยวเห็นมุมเลย
นุ่งนี่วะ โอ้ <laughs> สอง ป้าไม่ได้แต่เพี้ยนตัวไง ป้าแต่แม่ไง พอแล้วไปอย่างบ่เอซี่แล้วบ่ ลงไปบ่พอเบิดเนาะ
รถใหญ่นะบ่
จระเม็ดมาบ่ โอ้ จระเม็ดมา โอ้สวยจระเม็ด โอ้สีแดงสวยเหรอวะ เอาใส่น้ำมันจะตาย
คือนั่นก็ได้รีบปล่อยย่านมันตาย
เราไปปล่อยเลยเราไปอ่างป่าพอดีเลย
เลี้ยงซิตู้สวยเลยนี่เนาะแล้วไม่กินอย่างกินของสดป่ะ
อืมกินอาหารเนี่ย
ไปนี่กินอาหารเม็ดนี่ป่ะ
เออกินอาหารเม็ด
อู้แต่เพี้ยนนั่นตัวมึงไงนั่น
มันได้จากโต เอา ปลาตะเพียนคือตัวน้อยที่รอบเนี่ย
แต่เพี้ยนหลายอยู่
ใหญ่ๆอยู่ได้
ตัวน้อยก็ปล่อยเอา
ปล่อยแล้วมันกินแล้วนะ
ปาด
มีตัวเดียวบ่จระเม็ดนี่ มือนั่นสอง มือหนึ่งมาตก ติดเอาติดเอามีแต่อันปลาตัวเดียว
ตกตะเบ็ดนะ ไม่ไม่มันบ่ทันได้รู้จัก มันก็เลยกินเบ็ดดีนบ่
กินกินบิดเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวก็ปล่อยกับป้าไอ้นวลจันทร์บอกตัวยาวๆนะมากวน
อ๋อปนุจันทร์
เดี๋ยวป้าตะเพียนเส้นบ่ได้
นวลจันทร์กวน
นวลจันทร์กับจระเม็ดนี่แหละ
มันเร็วกว่า เอาเงี้ยหัวอาหารนี่บ่
เอา ขนมปัง หมักขนมปังใส่ ไอ้ยาคู่กับใส่อันอย่างไข่
ตามสูตร มันเขาสูตรเขาเจ้าบอก
เออ
บุตร ขนมปังใส่ไข่ ใส่ยาคู่พร้อม
ใส่ยาคู่แล้วคนก็บอกเอาทำอ้อนใส่น้ำ
เซียนเบ็ดตัวนี้บอกนะ
จระเม็ดตาย
สองตัวไว้จระเม็ด
ได้สองบ่ โอ้ตัวล่างไปดิตัวล่างก็มีได้สอง เอา ครั้งเดียวพอ
ใส่ปลาหยาเด้เต็มบ่เพื่อนใส่ปลาหยาพุ่นนะเดี๋ยวไปเอาถัง
มาพี่
บดปลาจระเม็ดออกให้ไอ้นักก่อน เอามาเอาบด กระมังก็บ่ได้เอาไว้เด้อยู่ที่เด้ ซื้อหอมซื้อหยังไป
เออหอมเลย อีไปได้อีนอน
ปลามาหลับ ไปภารกิจเสร็จ ลาปลากินครับ ไปลาปลา <laughs> มาตัดหญ้าบ่ ไม่ได้ไม่ได้ตัดสั้น ไม่ได้ตัดซ้ำพ่อปลาปลาไปก่อน ค่ำเร็วเนาะบายเลยนะ
ได้สอง
ปิดเลย ไปครับเจอกันที่บ้านครับพี่น้อง จะไปลาบปลากินแซ่บๆเมื่อนะ คนคนก็ได้มาฮอดบ้านแล้วครับ กลางด่างครั้งเดียวครับได้หลายค่าขนาด ปลาหลายครับอยู่สานะครับแต่น้ำมันเลิกนะครับเนาะ ตั้งใจกันไว้ว่าจะเอาแค่ห้าหกโตครับพี่น้อง เอาด่างจุ่มลงไปนะเป็นสิบกว่าโตครับ <laughs> ปลาที่ได้มากะเฮ็ดบ่เบิดแล้วครับเฮ็ดกะสี่ห้าโตครับที่เหลือกะแบ่งปันครับแบ่งปันพี่น้องข้างๆกันเนาะครับเนาะ แบ่ง สู่กันกินครับ ปลาได้มาไม่ไม่ไม่เฮ็ดกินเลยบอกเลยครับพี่น้องเนื้อหวานครับแซ่บขนาดครับเนี่ย ต้มปลากับมันดีขนาดครับ หัวใหญ่โค้งใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มกับเป็นเสร็จครับ ต่อไปก็จะมาควาเนื้อปลาครับควาเนื้อปลาหอมๆใส่กระเทียมครับพี่น้อง แล้วก็จะลาบเนาะครับเนาะ กำมาควาก่อนครับควาให้สุกครับ ตอนควาเนื้อปลานะครับหมู่เพิ่นก็จะหั่นใบผงชูรสใส่น้ำครับ เพิ่นบอกว่าถ้ามีก็หั่นใส่เลยครับนี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับใบผงชูรสนะครับเนาะ เพิ่มเพิ่มความนัวความกลมกล่อมของธรรมชาติครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพ่อน้องคุณกับใบมอนแล้วครับใส่โรด <laughs> แซ่บๆครับอาหารอีสานบ้านเฮานะครับใบพืชใบสมุนไพรผลไม้ใส่กันได้ครับ ควายแห้งกระตักความนัวของน้ำต้มนี่ครับ ความกลมกล่อมเนาะใส่ลงไปครับ เพิ่มรสชาติให้ลาบเนาะครับเนาะ น้ำซุปน้ำสต๊อกนี่ใส่ละแซ่บครับ กว่าเสร็จก็มาปรุงเลยครับซอยใบมะกรูดหอมแดงใส่ครับพี่น้อง พริกป่นครับ ก็จะคนให้ คนแก่กินก้อนนะครับเนาะจะบ่ปรุงเผ็ดครับ มีผู้เฒ่ากินนำครับ เวลาคนเสร็จปรุงเสร็จก็ค่อยตัก แยกออกนะครับเนาะ คนกินเผ็ดจังมาคนเพิ่มพริกใส่อีกครับ ใส่ปลาแดกปลาร้าก็ครับสูตรบ้านเฮา ลาบปลานะครับเนาะ ใส่ปลาแดกพร้อมครับ นี่บักนาวครับ เป็นปาดแบบ หน่วยหนึ่งติดเป็นพวงเลยครับเนาะ <laughs> บ่ปาดเป็นซีกครับ บักนาวอย่างคือยาวๆนะครับเนาะก็สิว่าไปอีก นะครับ หมูเพิ่นปาดให้ครับ ปาดแบบเชฟครับเพิ่นเป็นเชฟอยู่ออสเตรเลียมาก่อนครับพี่น้อง <laughs> แต่เวลาเฮ็ดลาบผมให้พ่อทุกคนนี่ละเฮ็ดให้กินครับ เพิ่นเป็นเชฟอยู่พุ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะเมนูอีสานบ้านเฮาครับ เฮ็ดแต่อาหารฝรั่งครับ นะครับ พากันชิมครับ ชิมก็แซ่บใส่หอมลงไปเลยครับหอมลาบเนาะครับเนาะ ลาบปลาก็เป็นอันเสร็จครับพี่น้อง สีสันจะบ่แดงนะครับเนาะคนให้พ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นกินครับคนแก่เพิ่นกินบ่เผ็ดครับพี่น้อง คนก็ตักให้เพิ่นก่อนครับ พอตักเสร็จค่อยมาใส่เพิ่มพริกลงไปอีกครับ เพิ่มความเผ็ดเนาะพี่น้อง ก็บ่เท่าใดนะครับเราใส่ก็จะมีลูกโดดนะครับเนาะกินกับกินแก้มคือเก่าครับเพิ่มความเผ็ดครับ แก้มลูกโดดแซ่บครับพี่น้อง เผ็ดพริกป่นจะเป็นอีกแบบครับเนาะแก้มลูกโดดนี่แซ่บครับ นะครับ ลาบปลาพ่อน้องคุณเป็นเสร็จแล้วครับ ปลาใหม่ๆเนื้อแน่นๆครับได้มาใหม่ๆเนาะครับเนาะ เนื้อจะคนละแบบกันกับปลาที่ตายมาก่อนครับ แบบนี้แซ่บครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง นี่ครับ ตักต้มก่อนนะครับ โครงปลาเนื้อติดหนาๆครับพี่น้องปลาตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ กินง่ายมันแซ่บครับ ก้างก็ใหญ่นะครับมันจะกินง่ายครับปลาตะเพียนครับ โรยผักครับพี่น้อง ครับต้มปลาครับ เป็นแซ่บครับ ข้าวเหนียวก็นึ่งร้อนๆครับคักขนาดครับ กินกับ ต้มปลาลาบปลาเนาะข้าวร้อนๆครับ
น้อง
มามากินมาแซ่บ กับ
มื้อนี้เฮามากิน
พ่อน้องคุณครับ
มื้อเช้านี่ผมกิน
โอ้เขาก็กินกันแต่เช้าเนาะ
ตอนนี้เขากินยังว่ากินก้อยหมูเรากินไหม
เมื่อเช้านี่กินก้อย ก้อยย่างหมูเส้นลิ้นไหมเนาะตกอันนี้แรงมาครับพี่น้อง
ต้มนี่ ลาบปลา ลาบปลา
มันมี ต้มโครงปลาครับลาบปลาเป็นปลา ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนปลาอีเปครับเนาะปลาอีเปไงครับพี่น้องใส่มองมานี่มันแซ่บไว้
ปีบ้านเขาเหรอ แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่อืมเขาห่อนเนาะพี่น้อง มามาแซ่บๆกับพ่อนุคุณครับ
พี่ก็
มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อ
พันหัวระเบิดอ่ะ ดู
มันบวงบ่พอ
มาห้องเขาอยู่บ่มาห้องเขาเหรอเนาะ
เขาห่อนให้กินยากเลยนะ คำนี้เองนะ
ว้า
<laughs> เขานอนเนาะ
ห้องเนี่ย
ครับพี่น้อง
บ้า เขามันเลยมันเย็นเนาะกล้วยใช้แงบเลยแล้ว
เดี๋ยวเรากินแล้วเอาไหม
ช่วยเกลือบอก
กลัวไม่ดูข้าว
เสร็จแล้ว
กินไหมล่ะ มันไม่เคยกินบ่ มันไม่เคยกินนะ
ย้ายไป
โอ้ป่ามันดีขนาดวะ
อืม
ได้ปลาอะไรมากิน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนี่ มันดีอ่ะ
อืมห้อมห้อมห้อมเนี่ย
แต่มาผักกันนั่นเพื่อนนั่นเนาะผักยังไง
บ้านห้องห้องห้องยังไง
โอ้เพียมันเก็บไว้นะ
อืม
กิ้ว
บ่ละ
พันก็พันก็
อันพักกันอยู่ใต้นะอันพักใต้นะ
ก็ได้เนี่ยนะ
เห็นไหมโอ้
ที่เขาไปกินนะพักกัน
เออต้นมันนะ
นะตัวมันน่ะ
อันอย่างวะยังกินกับแก้วน่ะ
นะอันที่อยู่ใต้เขา
มันมันเนี่ยกินแก้วกับปีกระแซ่บนะ
ต้นคุณมัก
ไหนมันมันน่ะ
เนี่ย
อยู่ใต้เขากินนะ
เออ
ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะพี่น้องนะ นี่
พักยังคือบ่รู้แต่ว่าอยู่อยู่ภาคใต้
เนาะ
แล้วเอามา
เป็นเป็นผักของทางใต้เนาะ
เออแล้วเอามา
เป็นว่าปลูกตัวใต้ครับ
ไปเปียไปเปีย
ใบเปื่อย
เฮ้ยบ้า
<laughs> ว้าวไป
เนี่ย
แซ่บเพราะว่ารสชาติมันแบบกินกับอย่างก็ได้นะ
อืม ไปกินด้วยเขาแกงเห็ดรสนะครับเนี่ย
เพราะ ร้านข้าวแกงใต้อะน้ำพริก
เรื่องข้าวแกง
อืม
อาหารใต้นะ
อืม
มีรสมั้ย
มีพริกให้ว่างคนละ
อืม ติดใจนะกินมากินสุดนั้นนะ โอ้เพิ่นเพิ่นเก็บลงมานี่เนาะ
เนี่ย
ว่ามันจะออกเป็น ผักเมี่ยงโอ้แม่นอ๋อผักเมี่ยง
ระยะเวลาเขากินนั่น ก้อยบัก